ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำนะคะ เราจะมาดูกันว่าสถานการณ์นะคะของคุณนะคะในหนึ่งเดือนข้างหน้าต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป เราจะมาดูกันดีกว่าว่าสถานการณ์ของคุณนะคะ ในช่วงหนึ่งเดือนต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรจะดีหรือไม่ดีนะคะ ส่วนใครที่อยากให้ดูละเอียดมากขึ้นก็ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ก็จะมีแบบแชทแบบคอลแบบแรนดอมนะคะอ่ะเราจะมาดูกัน คุณอาจจะต้องเจอเรื่องที่ต้องกังวลใจ แต่คุณรู้ไหมว่าคุณจะมีการได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะมันเริ่มต้นใหม่ได้อยู่แล้ว ทุกความกังวลใจนั้นนะคะ มันจะแก้ไขได้ มันจะเริ่มดีขึ้นนะคะ คุณจะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่าง รวมถึงความจริงในเรื่องของชีวิตด้วย ว่าคุณจะต้องจัดการกับชีวิตอย่างไร จะมีหนทางแบบไหน จะไปกับชีวิตอย่างไรนะคะ จะเริ่มต้นยังไง เรื่องที่คุณกังวลอยู่อะค่ะ คุณอาจจะแก้ไขได้ เพราะคุณไปเจอความจริงอะไรบางอย่าง พอไปเจอความจริงเริ่มแก้ไขได้นะคะ คุณก็จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ รวมถึงเรื่องความรักด้วยเช่นกัน ก็อาจจะได้เริ่มต้นความรักใหม่ ถ้าคุณยอมรับความจริงแล้วเลิกกังวลใจในสิ่งที่เป็นหรือสถานการณ์ที่เป็นนะคะ ปลดบล็อกให้ตัวเอง แล้วรวมถ้าสมมติว่าในเรื่องของการงานคุณอาจจะเริ่มต้นการงานใหม่ คุณอาจจะไปค้นพบอะไรก็ได้ ว่าคุณเนี่ยเหมาะกับทำงานอาชีพไหนชอบอะไร อะไรที่ทำแล้วคุณรู้สึกว่ามันปังมันดีนะคะ อย่ากังวลคุณจะผ่านไปได้แน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ